อืม
อ่ะพี่น้องสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง
ตาบอดเออ อืม มาดิ
เอฟ ซี ทุกๆท่านแม่ตู้มาลินน้ำลานเพิ่น
อะไร ไม่น้ำลายน้อยเนาะ มากันได้บุญตรงเฮือเนาะ
เฮาบอกให้เอาเมื่อมื้อนั้นก็บ่เอา บ่โจมาแม่ตู้มาจึงเอาว่ะ
อืม อืม
ผู้ละทงผู้ละลายเบิดแหละชำเฮ็ดใหม่อีก
อืม เออแค่รู้มันสีหวานๆเลยเนาะ
ใช่ป่ะ
เพื่อจะทุบกันไปแล้ว
อืม
ว่าอะไร บ่ต้องทำเลยนะ
อืม
รับบ่จะเฮือบ่ต้องทำตีเนาะ
แม่เอ้ยอันดีแล้วเขาพาจะไปเมื่อนั้นนะ
อืม
เมื่อเมื่ออันมานั่นนะอู้คนนั่นได้ ได้
คนหลายได้ผลหน่อยคนหลายผลหน่อยมันไปก็ไม่ได้ผลเลยนะ
มื้อนั้นน่ะย่างสบายมือเขาไปมื้อนั้นเนาะ
อืมมันบ่มีคน เนาะ มันเบื่อ
แม่อย่าให้ลานกลัวนะมันมันเจ็บคออะไร
มาทำอะไรลูกมา
มันมันนะ
ชมซิบหน่อยชมซิบหน่อย
ผู้เอาตัวท่านแกะมาให้ลาน
อืม
บอกบอกอันให้ละมื้อนั้นแม่ชูลงไปขายว่ะ
จ้า
ไปขายอยู่วัดเด้อว่ะ
อืมไปขายวัดได้สิ
ถุงละสิบพันว่ะ
อืมง่ายกันได้เหรอ
มักหลายเนาะ
อืม ง่ายกันนะ อืม ต้องไปกันนะ
มีตู้ลงไปเวียนเทียนในวัดเด้อมื้อนะ
ไป ตัวจะ หาท้องตัวละมา ถ้าก่อนไปตู้อยู่อ้าวนางก็ไปบุกเรื่องเขาอ่ะนะบอก ตู้ไปนางเขาไม่ไป กับสาวเงิน
คนหลายเราคิดเห็นจะพาแล้วอยากไป
กับสาวเงินนะ แต่มากอดไปตู้อ้าวไม่ไปผมว่าก็จะนางว่าคนหลายไปตู้บ่เห็นได้
เอาอย่าโยนถิ่มก็หลงนะ
ตู้บ่เห็นได้คนหลายได้ คนหลายหลายคนน่ะนั่งหัวแจกกันจนเต็ม เวียนกันจนหอบ คนจังหลายเลย
บาสนานอนของเขาสิเฮ็ดอีกสิทอดอีกก่อนเสียหลาย
จะเป็นยังบ่คุยยังไม่ทุกข์กัน
มันชุกแล้วมันบ่มีไผกินพอปานใด
ทุกข์จะกล้วยมือนะ อืม
ชำกล้วยดิบนะเขาทอดสินะ ไผก็กินอยู่
กล้วยมือนางคนน่ะทุกข์ได้เหลืองได้หางย่างกับขาด
เออผัดได้ มันต้องให้มันชุกคักๆมันจนงอมๆพอจังแซ่
อืม อืมอ้าวสีงองงองอยู่ทุก สีงองงองอยู่
ทุจ้าแน่ลูกทุจ้าแน่ อย่าเฮ็ดโทรศัพท์เขานะ ตัวไม่ได้อยากเอา
มันมีผู้ไปป้านเขากันได้ มันทางบ่ฮอด ไก่ไก่น้อยมันตายแต่ว่าได้ตาบอดแต่ว่าได้
แกน้อยตายแก
เอ้าตามบอด ตาบอดหลายมืออยากกูเบิ่งเลยเอ้าตาไก่ตาบอดเหรอไก่ทูไก่หัวใหญ่ไม่น้อยไก่ทูหัวใหญ่นะ
ฮะ
มันก็จนกระจอไข่ตัวผู้หัวใหญ่นะ
แกแกเตี้ยนะ
อืมมันนั่นตะกี้ระบอดเบื้องเดียวแต่มาพอยนางออกมาน่ะมาที่ระบอดไปที่สองเบื้องมันหายไปยังบ่ได้เนาะ
ตัว ตัวแรกนะตัวสีแดงนะ
อืมตัวขาวเนาะ
ตัวขาว
ตัวผู้หอนหอยใหญ่ไง
อืม
ตุ้ยครับ
เจ้ากินบ่หรือผัง
คุณต้องมาเงินเยอะกิน เออท่านได้กินมันก็เป็นไพ่อย่างเงี้ย ใหญ่ไหม
ตุ้ยครับเนาะ
อืมมันตุ้ยได้ พี่รุ่นด้วย
บ้าเอ้ยไก่ตัวนั้นตายที่โตโตเบิดแล้ว
น้ำ มันมันตาบอด
<laughs>
ไปเว้ยมันน้องมันตาบอดไปไปมาได้ บอดเบื้องหนึ่งยังได้อยู่บอดเบื้องหนึ่งเนาะบอดเบื้องสองมันก็ทุกเทคทุกเทคไปนะ บอดสองสามมือนะกูว่าเอ้าไก่มีตาบอดได้อยู่ ไปใกล้ๆกับไปเหรอ
ละ
แม่ดี
จะ
เมื่อคืนนี่บัดนอนชนทูอยู่โรงแรมมาเอ้า ไก่แล้วมันเป็นยังมันตายเพราะมันกินข้าวมันกินข้าวก่อนไปเบิ่งไม่ตายก็หรอกทางหนาวตาบอด
เฮ็ดยังเฮ็ดยังพอบุญยังว่าแม่จ้อยชอนไผสิชอนให้เฮ็ดเอง
ลูกตัวเองเฮ็ดเองสิว่านะ ลูกตัวเองเฮ็ดเองใหญ่เฮ็ดเองกินได้อะ
วาสนาเยี่ยมอยู่ค่ะเยี่ยมอยู่ค่ะเยี่ยมอยู่
ยิ้มไหมนะ
เยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยิ้มหวาน
เยี่ยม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 
ยิ้มหวาน
เฮ็ดปักจูอยู่ค่ะเฮ็ดปักจูอยู่
เออเจ้าเอ้ย
ปากปีนอันนี้เฮ็ดปากปีนอัน
ไปปักวีดเนี่ยนี่ไปปักจู
เฮ็ดปักจูไว้อะไรปักจู
เออ อืม ไปปักจูเฮ็ดจู
เสียงอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
ห้องไอเสียงเพลงได้
เนี่ย ม่วนบ่บุญเฮือนมันว่า
ม่วนได้ขี่รถแหละวาสนา
ม่วนอีกคนได้ติคนจกกระเป๋าเงินก็ยังพูดถึงเมื่อกูบอกอยู่คนหลายหลายก็เป็นมือมันน่ะ
ว่าถามถามบ่จงก็ได้
อืม อืม
แล้วจนบ่จักคุมเลาะจนถ้าเที่ยงคืนคนจังบางอ่ะ
อืม เดี๋ยว หาเมื่อมาแหละ
เฮาก็บ้านบ่ได้แต่ย่างเลาะไปเลาะมาบ่อนอันบ่อนรถซิ่งบ่อนเขาได้ย่างดินน้ำหันเด้
อืม
ไปใส่ก็บ่ได้
อืม ขี่ไหมวะ
บัดโล่งแล้วรถผู้ดีพากันไปย่าง
เจ้า
เพิ่นไปนั่งรถเข็นอยู่ดิแล้วก็บ่อยากลงได้แม่ แม่เอาลงไงเงือกได้
อยู่ดีที่ดูเข็นบ่
มันเป็นรถเข็นนั่งอะนะ
อืม
เพิ่นอยากนั่งให้ยืนทั้งยืนทั้งนั่งเด้
มา ค่ะ
แมวลงแล้วก็หน้าบูดชุยู่อยู่
อืม ขี่ไหมลูกขี่ไหม ขี่ไหมลูก มันจะขี่รถซิ่งคือขี่เก่งแท้เดี๋ยวผมขี่แล้วน้ำเงินทำนี่ไม่ได้เสียเงิน
เออขี่นะแม่น้ำเพื่อนเฮานี่
ขี่รถซิ่งคือเก่งแท้
อ่ะ
หอบแต่เช้าแต่เช้ามันก็มีเงินได้ด้วย เนาะ อืมเบิดเงินแล้ว
โอ้ยเด้มันยังโอ้ยเด้
มันก็เบิดเงินแล้ว เบิดเงินแล้ว อืม อืม
นอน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 
แกงปลาทำกับแกงปลาปลาบืนนะ
ปลาบืนบืนต้องแยงต้อนนะ
อืมปลาข้าวน้อย
น้ำลายอยู่บ่แม่
ทำมาเต็มไปน้อยนะ
เออ อ้ามอันไหนลูก
ตรงนั้นจะได้ชงทางง่ายแล้ว โอ้โหลง
ไปใช้
เขาเปลี่ยนก็เขาเปลี่ยนจะไปบอกมันนะ
รถลงไปไล่ยังว่าปั่นเอาขึ้นเล่ารถดิ
อืม เนี่ยเอาอยู่ แล้วก้าวก็ล่มเหมือนเนี้ย
มันก้มแล้วบ่
กลม
มันมันเดืองมันนั่นน้ำแน่
อืม
พอเมาอ่ะ
พอเมาได้แม่อยากพอได้ ลูกก็ยังบอกพอ แม่ที่เปลี่ยนใหม่เอาแล้วแม่คอมันห่วงไงเอามาเลยเออเอาได้ได้มัน
อุ้ยไอ้ข่าวอันเดียวกันแล้วแหละ
ความมึงว่าว่าที่เอาแต่ไปกายเนี่ยมาบ่มันไม่ได้เป็นตรงเดียว
บ้านที่บ้านห้างมันก็อันเดียว
บ่มันอามาจากที่โน่ผมทางพวกมันไง ของมันมันมันไม่ได้ขาวนะ ของเรามันขาวขาวแห้งมันมันไม่ได้ขาวปานใด
เรือขาวนิดมันนะ
อืม นึกมันไม่ได้คือกันนะ
มาพี่ดูมาพี่
เอาไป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 คุณไปไปเหรอ เพื่อนล่ะ เพื่อนไปทาน ไม่เป็นหดกัน
นี่นะสลัดตี้ปลูกนี่กันทีเด้ นี่นะแม่
เออ <laughs> มันหดน้ำมันเนี่ยดูเลยพอได้ใจเจียวย้อนนะ สลัดดีเอ้ย
นี่นะ
จักน้ำมัน ไปเบิ่งจะบอก อย่าเบิ่งว่า อย่าเบิ่งเด้เนาะนางเนาะ ต้องมาว่าสลัดดีสิพักก็เป็นนะ เออถ้าได้ปลูก ปลูกแต่ก่อนจะพดน้ำลูกล่ะ เออค่าค่าจะพด
นี่นะแม่ก็
น้อยแท้ผมบ่
<laughs> เบิ่งแต่ต่อเลยว่าหมุนนะ
มีว่าเตนค่ะ
บอกชื่อนะมันหก
มีเตนแต่พอแห้งงั้นเราขุดๆไปทางด่านทางตู้แล้ว เรียกว่าข้าวมันจะได้กินย้อนจะคลิปมุกอยู่บ้าน
เอาผักบัวใหญ่มาปลูกน้ำบะ ลกกินอะไรเฮากะเนาะ
โลกกินด้วยแล้ว
โอ้สลายเฮ็ดนานผักก็เป็นได้
ตัวหน่อยก็โลกกินด้วยได้สิเฮ็ดไปซัก เก่งแท้ฉลาดดิ
เฮาเชียร์หยาแต่เฮิงยังไม่ได้เฮ็ดเดียว
เออ
น้ำนี่ก็นานนึงนี่ผักหอมสิบ้านผักหอมนั่น
มีอีกแล้ว หมดละเออ บางมีเก็บงามแล้ว
มังหุ่งกะมึงแน่
ให้หวานกล้วยพอทูนหากระตึงชองวี <laughs> ตึงก็ตึงก็ตึงก็อยู่ทั้งทั้งพี่อันนี้ทั้งนั้นมันบ่ตึงอะนะ ว่า ตึงมาตึงอยู่ทั้งปลายพี่อันนี้ทั้งก๊กมันบ่ตึง วัฒนาตาชื่น
<laughs>
โอ้ยกล้วยพอบุญนี่ <laughs> ตึงกัดปลายนี่ต้นบัดหล่าบอกเตะข้างงวยไปนี่ บ่รู้หรอก
เบิ่งจิ้มตาแล้วลูก
หัวจิ้มตา
เบิ่งแน่ข่าวเรางามจนตายมึงเนี่ย
ของงามจุดตาย
<laughs> ก็เกี่ยวอะไรได้เนาะ
พอเกี่ยวแล้วนะของยังบุเกี่ยว
มันจนพวงมันจนหัก
ภาคมึงมันเละบ่เกินบ่อื่นมือแล้วกัน เออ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 
ฝนสิตกเลยฮอดมือวันจันทร์ฝนไทย
มา ตกนะ
อืม
ปลูกรถนางเลยทำเฮ็ดให้มันคือ ใช้อีหลาจากยืนนะ
เสียดายแต่มันบ่มีขี้พุ่นนั่นแหละเนาะ
อืมได้ก็ได้
ให้
อืม
ใช้โลอีได้จะปลูกบ่
จำใส่จำใส่ลูก
เอาบัวใหญ่มาปลูกงำเนาะวะ ลกกินหวานเนี่ย
อุ้ยผักบัวนี่สิเบิดกัวหลายเติบผักบัวนี่เบิดก่อน
ไปหันกันนานนึง
อืม
ไปทางบอนเงานี่
มีกี่น้ำก็เป็นหมากเลย
ว้ามันสิเป็นอยู่บ่
หน้าก็เป็นหมากเลย เป็นสีน้อยได้บางนี้
นางเมืองว่ะ
นางเหมือนจะละ
จับไม่โดนแม่เสียม
อืมจับไป เสียงไงครับ
บัตรชื่อบักหอมเมื่อวานน่ะ ไป มันได้กินง่ายเลย
อืม
งามนี่
อืม พอแล้วปลูกแล้วนั่น ปลูกที่
จะไปว่า
อ้าวเป็นยังนะ
<laughs> โอ้ยยันไปได้สูตรน้ำนะ
ยันได้ชูน้ำนะเข็มจกน้ำแบบบคุดเข็มจกหน่อยนะคุดขัก น้ำเงาอันนี้นะ
ไปสลายปลูกผักไป
เป็นหมายเบิ่งว่า
อืมสลาเมยมึงแล้ว ยันขโมยสูตรแล้วแหละ
สลัดตี สลัดตียังเห็นอะไรเบิ้ง บุกเป็นแก้มจ่อยสบายด้วยล่ะ
อาเชียน
เออ
ว้ายขี้มูกมาปลูกกระยาลูก
อืม
ปลูกกระยา
ตัว
เออเออ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ฮะจังปลูกนี่มาเลย
อืมนี่เขาจะปลูกแต่เฮาเด้อ
นี่ปลูกบอนนี่บอนนี่
สลัดตีปลูกสลัดแต่สลัดเด้อ
กกม่วงพอพอบุญเป็นซิวแน่กกม่วงพอบุญเป็นซิว <laughs> ว่า
พวกนั้นเด้ ปลูกพวกนั่นน่ะมันเด็ดทอง หนานึงอ่ะผักหอม
ขี้มูกรอลัง
อืม
ทางไหน
ทางผู้หนานึง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออเออปัดน้ำคอไม่จอยนะ
เมืองสลาปลูกผักบ่บ่ได้ขุด ไม้ก่อนเนาะว่าเนาะ
ขุดมาปลูกใหม่เด้อ เออเออมันทางตานะลูกเด้อ
เห็นบ่มังหุง
เบิ่งได้อ้าเขา เขาเอ้ยวิงามดีเนาะอันยังตายเอง งามพูด
เอาลูกเราซื้อบีบ่
อีวิได้
อืม
อีวิได้ลูกกกมันอืม อืม ห่างจากพุ่มกายทางบ้างแล้ว เขาในดอกอันนี้ไม่ได้ขนไม่ได้ห้วยเนาะละขนเขาเบิดเลยเนาะ
ห้วยอยู่มือหนึ่งห้วยหน่อยหนึ่ง
เออ เออ
แล้วขนบ่ละ
อืม
โอ้กล้วยตอนนี้พอบุญตึงนะบ้าบ้า
ตึงตึงอยู่อยู่พี่
อยู่ปลาย
อยู่ปลายอยู่ทางนั้นแบบตึง
เพิ่นเพิ่นบอกอยู่พยะก็กินแล้วเลิกเพิ่นว่า
เนาะนะ ตึงอยู่ปลายพอบุญต้นเอ้ยจะไปต้นอยู่ปลาย
ต้นบั้นปลายชีวิตวะ
เออต้นอยู่ปลายชีวิตได้พอบุญอยู่ทางกกหนึ่งบุมี ทุกอย่างคือโต๊ะที่ห้างบัดหลาบ่อันที่ห้างบัดเข่าบ่
อันนี้เขาปลูกนั่นซื้อตัวนี้
อืม
พอได้กินย้อนอยู่
ไม่ได้กินย้อนอยู่ ไม่ได้กับคุดวังนี่น่ะ ปลูกข้าวหอม
หม่องไหน
นี่ ปลูกข้าวหอมได้ ปักปัญญา พอเฮือนดูหลายแม่ เฮือนมาซ่านหัวตู้ว่าไว้แท้ เราไปเอาห้ำเลย เรามีเงินเนาะได้กระไรไอ้เนาะ
ไผ
เขาจะเต็มกระเป๋าเพิ่งกระเป๋า
ไปสีเพื่อนแพ่
เฮ้ยหมูพุ่นได้เลยป้าสอนไปแล้ว
อันนี้ก็พ่อเลยสวยกินแล้ว
พอได้ช่วยกินนี่คือบัวใหญ่ วัฒนา
ลักษณะตากลม
คือว่าไว้ทีตักที ไปตักในรถที่เลย หนาวมากก็คงเสือหลานเหยียบเนี่ย
เจ้าสีอยู่ใช่พอ
นี่นะสี ตะบัน
อืม
มึงน้อยแย่งแท้นี่ มึงน้อยแท้นี่ บ่เฮ้ย อ้ามึงน้อยแท้นี่
เป็นวัดจ้ะ เป็นวัดจ้ะ เออใช้ลูกใช้ใช้ใช้จี้
หอยแท้นี่
หอยมันมูมันพูดแล้ว
มันปัดตีนมันบ่
อืมลมแห้งค่ะเมื่อวาน
มันจะได้ผ่านอยู่เลยนะทุกคนไม่ได้ของเงินเมย์ กล้วยมือนางบ่ขุนห้อง
มันทันละชุกคัก
ทัดชุกค่ะ
ปามชุกก่อน
กินคือชุกเขียวนะหวาน
บ่มันอยากหูชื่อว่ามันเป็นกล้วย
กล้วยมือนั่ง
กล้วยมือนางมีมือนาง
อันนี้ได้จ้ะ
กล้วยไข่
ตุ้ย
เออถ้าทับขาพุ่มนะ ถ้าทับขาพุ่ม
หมากอันนั้นนะแม่บานๆขมๆแน่กิน
นะอืม
หมากชมโอนะ
อันคมคม เบิ้ง
ไปเลยเอาไปเบิ่ง
ถ้าไปกินไปกินคนเนาะนางเนาะหมูตุ้มเนาะ
สีแค่นั้นสิกินไร
หมูตุ้มเขากินเนาะ
ขม
คมอ่ะ เสียเงินทีละ
มาทอดเองแล้ว อย่าจับพ่อบุญ
ยายาจ้ะลูก ยายาจ้ะ
เอาไป
ว่าทีนี้เจ้าตึงทั้งปลายเจ้าสิทักวัดลาเดี๋ยว
บุญกล้วยทางนี้เจ้าคือตึงอยู่ข้างปลายมันสองบีเท่านั้น
คือสุดท้ายแค่นี้
บ่มันตึงมันสิตึงแต่เทิงลงมาแล้วว่าละเก่า
เก่าตึงถึงอันนี้ตึงปลายนะมันมาชุดแต่ตึงนะ ที่ต้นบัดลาวแต่จ้างมวยไปวันนางบอก
วาสนาใหญ่พอได้เราจึงสิมี
อืม
ช่วงนี้วาสนากินนม <laughs> บดคอบดคออีกอย่างกะ
เพราะจะหมดตึงได้ที่
เอาวะ
ตัดสีน้ำตา
ประตูบ่ให้ว่าประตูนะ
บ่
ฮะมันให้เปิด
เอาจ้ะ
ให้เปิดอะไรให้
เปิดเหรอ
บ่กินนะลูก
จะบ่กิน
เป็นหวัดอยู่
เอาไปให้ประตูไว้
คืน
มันไม่ได้แซ่บได้เพราะว่ามันชมโอแล้วมันขม
ถ้าแถวยาวแล้ว
หวานมันหวาน
ให้ประตูเด้อ
อ่ะขี่รถไปขี่รถไป
เป็นวัดได้นาน
อ๋อเสียรถขับอาบ่นี่
อืม
อ๋อ
เก่งแค่จริง
อ๋อ เต้น มาหอม
เขาซื้อสี่สิบว่าโจมก็ซื้อสี่สิบ
แล้วคอนี่
โอ้ชื่อ
ใช่ชื่อก็โลก็โลก่อนสิ
ขึ้นบ่
ไปสั่งเก้าสิบ
โลก่อนสิพันนะ
จ่อย
โลหนึ่งแปดสิบ
ไปที่บอก
เครื่องโลนี่นะ
จ้ะเอารถขึ้นมาแล้วก็สิขึ้นได้บ่เนี่ย
ไปสั่งคือเห็ดจึงดึงแท้นะ
เอาคนจึงลือ
เออ
เฮ็ดจังซี่ลูก
ไอ้น้องไอทีเอ้ยจึงดึงง่าย
เอารถกี่คนคนละคนกี่บาทอ่าก็เมื่อยแล้ววะลูก จะเป็นนายคิดคักดิ
กี่ที่กันหอม
อืม
อืม ถ้าจะจะขี่กันสิทำตัวขี่กัน
มันบ่ไปแล้วตัวเอาขึ้นมาขี่กัน
เอาลงมาลุ้มแหละเนาะบาเซียวขี้แล้วนั่น
ลงแล้วบัด
อืม
เปิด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 
จะดื้อร้ายลูก
เอาเอาลงบัดนี้ เอาลงเลย
ถ้าอาทิตย์นะคืออยู่ว่าอาทิตย์
ตื่น
ไม่หมัก
ไอ้ที่ยังตื่นแต่เช้า
เนี่ย
ไป เรียนมา
เออวันเสาร์
มันเฉาเว้ยตู้ก็ได้ <laughs> พูดมีดานจนขี่รถชนน่ะโห
เฮ้ย ดูดูบอลแปลนมานะไหม
ลานกับ ลานกับลานชึงดึง
อะไร
ใส่ใส่เอามาเอาให้อาทองกินไปไป
เอายังให้อากินน่ะ
เอายังให้อากินกัน
นี่อากินนั่นนี่วัดมือ
อืม อืม
เอาไปอ่ะ
ลอกลอกกาบเลยสิทอดกินลอกมันยังเหลือเครือหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ลอกเด้อจ้ะ
เรากะ
ไอ้เฮ้ย
ทอด
โลกนี้ผ่านมาแล้ว
ที่เราให้มันกินไปเบิดอ่ะ
เห็นกินอีกหน่อยเห็นกายนี่บ่หน่อยนี่บ่
บ่ เออ
กินชุบกันนะ
ผ่านมาแล้ว
อันเชียวทิศเห็ดปีกายเนี่ยเขาผ่านค่ากาบเลยได้นะ เขาทิน
เอ้า อีกหน่อยนะ
เออเฮือนยายแก้วนะ
อ๋อคิดนี่
ว่าเฮ้ยหน่อยเนาะ
ทิน เขาทอดจ้ว มันน่ะ
ไปเบิ่งรถกามันก็มีเลยนะ กับถามเลยนะ
คำว่าคำว่าอยากลอกก็ทอดบดนั่นก็ออกมาแก้ง่ายอยู่แล้ว
อืม
เบ้า
นะ
ทอดมันแห้งนะมันแห้งแล้วก็แกะ
บ่แล้วพอดีมันมาดแน่ๆนะ
แกะแล้วก็ทอดอีกนะจอย
อืมแก้แล้วก็มาผ่านบัด
อืม อ้าวแม่นนะมีน้ำคลิปแล้วนะ
อ่า
ผ่านมันก็ฉันมันก็ติดมือเขาแล้วเนาะ
อืม
อืม
ผ่านผ่านแล้วก็ว่าง่ายทอดลงไปแบบว่าให้กาบมันเงื้อไงจอย
มันปากมันโค้งนะ
แล้วก็
เออ
บอ
อันเขาแกะออกแล้ว
หาต้มเอาก็ได้ หาต้มก็ได้
โอ้ยมันสิยากจังเด
ต้มมันจะเหนียว
ต้มมัน
้เฮาเฮาเฮ็ดมื้อนั้นน่ะกล้วยตั้งมาบีหนึงอันเครือหนึง เฮาเฮ็ดมื้อน่ะตั้งแต่พ่ออีนางออกไปจนฮอดสามโมงแลงก็
อืม กะบาลังบ่
ใครที่ว่าวาสนานอน
มานั่งนะ
มื้อน่ะ
นะอ่ะอ่ะ
ว่ากำลัง
โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
รอแล้วรอ ง่ายอยู่
จูกับตู้มาลีดน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะไปแล้วกลับเข้ามาสบายดี
บินได้นะ อืม
สบายดีจ้าแล้ว
ไปเด้อเด้ อ
จ้า
<laughs>
อืม